สวัสดีทุกท่านกันนะครับเพราะว่าผม evil games วันนี้ก็จะมาสอนทำนับตัวเลข เฮ้ยจำไม่ได้แล้ว นะครับแล้วเราต้องเป็นแบบกำหนดเวลานะครับต้องตั้งเฉพาะตรงหน้านี้นะครับ กดไปที่7 ธันวา 5 โมง เอาแล้วเราก็กดอัปโหลด ทีนี้ก็จะอัปโหลด ก็รอแม่งไป ชีวิต จากนี้เราก็แก้ไข 17 ธันวาวันนี้วันที่ 17 ใช่ไหม ตั้งเป็นดูโอด้วยนะครับ ต้องกดอันนี้ปุ๊บแล้วถ้าเกิดเห็นก็กด ตรงนี้นะครับ นี่เราเปิดตัว เคลียร์ข้อเสียอันที่1ครับ อันที่2สอนทำหน้าปก อย่างแรกนะครับ เดี๋ยว เราต้องมีโปรแกรม PicsArt ก่อน โปรแกรมที่ต้องใช้หลักๆ PicsArt YouTube Studio KineMaster แล้วก็แอปชื่ออะไรวะ แล้วเวลากดไปนะครับ กดกากบาท กดเพิ่ม นะครับ ก็ หาอันที่มันเกี่ยวกับวิดีโอ เนี่ยครับก็สามารถมาทำอะไรในตรงนี้ได้เลยนะ สมมติผมอยากจะเอาเป็นแบบ หน้านี้กัน อันนี้สมมุติเฉยๆนะ เป็นคลิปสมมุตินะครับ ผมต้องการหน้านี้ เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรานะหาคำว่า เพิ่ม มันเรียกว่าอะไร เรียกว่าเพิ่มภาพถ่ายนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการแบบงานรูปธงอ่ะ สัญลักษณ์ของผมก็เป็นแบบรูปธงก็จะไว้ตรงมุม กด 2 กดข้อความ แล้วก็พิมพ์ไป ว่า อะไรก็ได้นะครับ พิมพ์ไปนะแล้วเราก็ไว้ ส่วนไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ PicsArt นะครับ กดบันทึกเสร็จปุ๊บต่อไปนะครับ จบแล้วครับส่วนคลาสต่อไปนะครับวิธีการทำยูทูบเบอร์อย่างแรกเราต้องมีแอปนี้ก่อนนะครับ ซึ่งมันอ่านว่าอะไรวะ มันอ่านว่าอะไร REAL ป่าวะอ่านว่าอะไรวะ กดเข้าไปนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าให้ล็อกอินด้วย Google เมนทอสกูหายไปไหนวะ โอ้ย ถามหาเมนทอสก่อนเพราะเมนทอสเป็นของที่ชอบกิน แล้วเราก็จะพบกับสาวใช่ไหมครับ อย่างต่อไปนะครับ เดี๋ยวดิ เลื่อนยังไงวะเนี่ย ให้กดตรงรูปถ่ายวิดีโอตรงนี้ครับ จอมันก็จะดับไปสักครู่หนึ่ง นี่ครับแล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูลนี้ดาวน์โหลดแล้วก็ดาวน์โหลดไป นะครับ One smartphone is all you need to make and activate tag อันที่สองก็สร้าง character สร้างท่าทางได้แล้วก็มี ของ แต่งตัว นี่ตัวละครมาแล้ว พอมาปุ๊บก็จะเป็นตอนแรกนะมันจะเป็นตัวละครผู้หญิงก่อนแล้วเราก็มา ปรับแต่งทำอะไรเติมเองได้ นะครับ เป็นวิธีการใส่เข้าไปในคลิปวิดีโอ มาราธอนเลยนะ อย่างแรกนะครับเราต้องมี YouTube Studio ก่อน ก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปกดคลิป 17 ธันวานี้ กดที่ดูไหนก็ได้ของคุณนะครับ แล้วก็กด ที่มันเป็นลูกศรดินสอ แล้วก็กดดินสออีกรอบหนึ่ง งงไหม เสร็จปุ๊บนะครับก็กดที่ภาพ ขนาดย่อที่กำหนดเองนะครับ แล้วก็ไว้ให้เราไปเลือกไฟล์นะสมมติเราจะเอาไฟล์นี้ กดแล้วก็กดบันทึกแค่นี้นะครับ ไม่เสร็จสิ้นนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ